นิยายเรื่องเมียสำรองใต้อาณัติ เหมวิทย์หงุดหงิดไม่น้อยเมื่อออกมาแล้วพบว่าคนที่ทำให้เขาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำนานกว่าที่เคยตอนนี้กำลังหลับไหลหาได้สนใจกันไม่ความจริงแล้วในฐานะภรรยานามิดาควรรอเข้านอนพร้อมเขาไม่ใช่หรือยังไงแล้วนี่มันอะไรเตียงนอนขนาด6 ฟุตถูกแบ่งครึ่งด้วยหมอนข้างวางกึ่งกลางของเตียงผ้าห่มที่สาวเจ้าใช้ห่มนั้นคงไปรื้อออกมาจากตู้เสื้อผ้าเย่ตัวดีคิดว่าเขาอยากใช้ผ้าห่มผืนเดียวกับเธอหรือยังไงในตาดำสนิทหรี่มองภรรยาสำรองเล็กน้อยครั้นให้แน่ใจว่าลมหายใจของเจ้าตัวขึ้นลงสม่ำเสมอจึงยอมเดินไปปิดไฟแล้วค่อยก้าวขึ้นเตียงนอนหันมองแผ่นหลังบอบบางที่อยู่ภายใต้ผ้าห่มผืนนั้น มองเผินๆเห็นตัวบางแบบนี้ไม่คิดว่าเรือนร่างงามจะซุกซ่อนความงามไว้เต็มไปหมดขนาดเห็นแค่นั้นยังทำให้เขารู้สึกแปลกๆไปทั้งกายได้แต่เตือนตัวเองว่าอย่าหย่อนขาเข้าสู่กับดักของนามิดาเด็ดขาดนานนับเกือบชั่วโมงที่นามิดาพยายามข่มตาให้หลับแต่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ใจคิดเธอนอนนิ่งทำเหมือนว่ากำลังหลับลึกตั้งแต่ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำถูกเปิดออกมายิ่งไปกว่านั้นเสียงที่ดูเหมือนทรมานจากห้องน้ำเธอได้ยินตอนที่เดินไปหย่อนขยะลงในถังน้อยๆถึงจะไม่มีประสบการณ์เรื่องอย่างว่าแต่ก็ไม่โง่พอที่จะไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร นามิดาแทบหยุดหายใจเมื่อจู่ๆคนที่นอนข้างๆกลับลุกขึ้นไปเดินเปิดไฟ ได้ยินเสียงฝีเท้าแม้จะหลับตาแต่พอจะรู้ว่าชายหนุ่มเดินมาหยุดอยู่ใกล้ๆอยากรู้ก็อยากรู้แต่ไม่กล้าลืมตาด้วยซ้ำฉันรู้ว่าเธอยังไม่นอนลุกขึ้นมานวดให้หน่อยว่ายังไงนะนวดอย่างนั้นหรอ เปลือกตาบางค่อยๆลืมขึ้นจ้องมองไปยังร่างสูงที่ยืนกอดอกอยู่ปลายเตียงในตาคมเข้มจ้องมาที่เธออย่างไม่วางตายิ่งไปกว่านั้นคือร่างทั้งร่างของเหมวิทย์มีเพียงกางเกงเหนือเข่าเพียงตัวเดียวเท่านั้นข้างในใส่อาภรณ์ติดตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉันนวดไม่เป็นหรอกค่ะเธอตอบเสียงเบาพูดโป้ปดออกไปความจริงแล้วหน้าที่บีบนวดนั้นเธอทำให้ยายทิพย์บ่อยๆเรื่องแค่นี้สบายมากไม่เป็นก็หัดซะท่าทางเขาไม่ยอมให้เธอได้นอนง่ายๆทั้งที่ตอนแรกล้มตัวลงนอนไปแล้วแท้ๆแต่ยังอุตส่าห์ลุกขึ้นมาหาเรื่องกันอีกทำหน้าที่ให้มันดีๆหน่อยดูสิยังไม่วายเอ็ดใส่เธออีกฉันกำลังจะหลับแล้วคุณปลุกด้วยเหตุผลแค่ว่าเมื่อยเหมวิทย์ยกยิ้มเดินเข้ามาหาใช้แขนเท้ากับเตียงโดยที่ใบหน้าห่างจากเธอไม่มากนักแต่นั่นก็พอแล้วที่ทำให้ลมหายใจของผู้หญิงคนนี้สะดุดงั้นฉันควรหาเหตุผลที่ดีกว่านี้ใช่ไหม อย่างเช่นชายหนุ่มหยุดพูดแล้วใช้สายตาลมเลียเธอแบบอย่างเปิดเผยเล่นทำเอาคนถูกมองสยิวไปทั้งร่างคุณเมื่อยตรงไหนล่ะคะฉันจะได้นวดให้ถูกจุดนามิดาหลับตาพูดรัวๆเมื่อเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้กว่าเดิมเป็นผู้ชายประเภทไหนกันนะอารมณ์เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจนเธอตามไม่ทันไหนตอนแรกบอกว่านวดไม่เป็นโกหกหรือไงคนปากเก่งปากดีหายไปไหนกันทำไมเหลือแต่ผู้หญิงท่าทางไม่มั่นใจ เหมวิทย์หัวเราะในลำคอเริ่มสนุกที่ได้แกล้งภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายจะว่าไปนามิดาแตกต่างจากนรัญญาอย่างเห็นได้ชัดฉันโกหกเพราะว่าฉันง่วงคนง่วงที่ไหนตาแป๋วขนาดนี้เหมวิทย์ไม่ต่อยาวสาวความยืดปล่อยให้คนตัวเล็กออกแรงใช้มือบีบไหล่อย่างเพลิดเพลินในตาคมมองเฉียงเฉียงไปตรงกระจกที่สะท้อนเห็นภาพคนที่กำลังตั้งอกตั้งใจออกแรงนวดมุมปากหยักเหยียดยิ้มเมื่อได้สังเกตโดยที่เจ้าตัวไม่รับรู้ผมเพิ่งรู้ว่าคุณมีฝาแฝดด้วยค่ะเป็นน้องสาวฝาแฝดไม่ได้สนิทกันเพราะไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กแล้วเธอไม่ได้พักที่บ้านหลังนี้หรอกหรอเยนิดอยู่เรือนเล็กค่ะเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงน้ำไม่ค่อยอยากคุยด้วยเท่าไหร่งั้นเหรอคุณมีอะไรหรือเปล่าคะเหมอยู่ๆทำไมถึงพูดเรื่องเยนิดขึ้นมาผมก็แค่แปลกใจ พอดีเดินสวนกับเธอแล้วทำเหมือนไม่รู้จักกันใครจะไปรู้ว่าเป็นฝาแฝดนานๆคุณจะมารับน้ำที่บ้านนี่คะไปกันเถอะค่ะน้ำหิวข้าวแล้วเขายังจำได้ตอนที่เดินสวนกับนามิดาครั้งแรกเจ้าหล่อนมองหน้าเขาแล้วเดินผ่านไปราวกับธาตุอากาศวินาทีแรกที่ได้จ้องตาก็รับรู้ได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นรัญญาเป็นครั้งแรกที่ทำให้เหมวิทย์รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในฐานะแฟนมีฝาแฝดอยู่ในโลกใบนี้และโชคชะตาก็มักเล่นตลกกับเราเสมอใครจะไปคิดว่าคนที่ไม่สนใจกันในวันนั้นจะกลายมาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายในวันนี้ไม่ได้ยินดีแต่ก็ไม่ได้ยินร้ายลึกๆแล้วเขาก็อยากเอาชนะผู้หญิงคนนี้เหมือนกันคุณเหมได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่าว่าไงนะไม่ทันได้ฟังสายตายังคงจับจ้องทุกอิริยาบถของหญิงสาวผ่านกระจกที่สะท้อนกลับมาชั่ววินาทีเจ้าของร่างงามเผลอลากสายตาไปยังกระจกบานเดียวกันนามิดาชะงักเช่นเดียวกับเหมวิทย์ที่โดนจับได้คาหนังคาเขากลายเป็นคนถ้ำมองภรรยาตัวเองอย่างลับๆฉันถามว่าที่ฉันกดลงไปเมื่อกี้คุณเจ็บหรือเปล่าจะได้ลงแรงถูกไม่เจ็บหรอกกำลังดีชายหนุ่มตอบทั้งที่ยังไม่ลากสายตาไปที่อื่นไหนๆก็โดนจับได้แล้วจะกลัวไปทำไม ตอนนี้แต่งงานแล้วไม่ให้มองเมียแล้วจะไปมองใคร ค่ะนมิดาพยายามจดจ้องอยู่แค่ไหล่บึกบึนของเขาไม่กล้าเงยหน้าไปตรงกระจกด้วยซ้ำอาการวูบวาบข้างในกำลังเล่นเธออย่างหนักตกใจไม่น้อยที่เห็นว่าโดนจับตามองแบบนั้นที่หนักใจกว่าก็คือท่อนบนของเหมวิทย์ที่เปลือยนี่แหละกล้ามเนื้อของชายหนุ่มแน่นไม่มีส่วนใดเหลวนั่นหมายถึงเขาคงเป็นคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองดีพอสมควรเธอแอบเห็นมีห้องออกกำลังกายอยู่ชั้นล่างไม่ค่อยแปลกใจกับรูปร่างที่อยู่ซ่อนภายใต้เสื้อผ้าเท่าไหร่นักเสียงคลางผะแผ่วเล็ดลอดจากริมฝีปากหนาเจ็บเหรอคะหญิงสาวหยุดการกระทำทันทีเห็นเหมวิทย์ขบกรามแน่นคล้ายคนกำลังเจ็บปวดยิ่งทำให้เธอหน้าเสียเพราะตอนแรกเขาบอกว่าไม่เจ็บเธอเลยกดแรงเต็มที่ฉันขอโทษเจ็บมากหรือเปล่าคะไม่ชายหนุ่มผ่อนลมหายใจให้เป็นปกติ เมื่อครู่เยตัวดีจะรู้บ้างหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่เลื่อนจากไหล่ลงมานวดข้างลำตัวพาให้เขาปั่นป่วนไปหมดแม้แรกเริ่มจะค่อนแคะถึงเรื่องอย่างว่าไว้มากเท่าไหร่แต่พอเอาเข้าจริงเขาก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งถึงจะไม่ได้มักมากเรื่องพวกนั้นแต่การได้อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาหนักไปทางสวยหนำซ้ำอย่างใกล้ชิดกันขนาดนี้ที่สำคัญเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายจ่ายไปหลายล้านถ้าขอเรียกคืนสักหน่อยนามิดาคงไม่ว่าอะไรฉันจะนวดให้เธอบ้างไม่ต้องค่ะไม่เป็นไรรีบค้านเพราะเวลานี้ควรนอนแล้วไม่ใช่หรืออย่างไรอีกอย่างแววตาของเหมวิทย์ดูกลุ้มกลิ่มแปลกๆไหนจะรอยยิ้มของเขาอีกส่วนเธอนั้นพยายามไม่มองต่ำลงไปมากกว่าแผงอก อาการหายใจไม่คล่องคอมันกำลังกำเริบขึ้นอีกครั้งจะว่าเธอบ้าผู้ชายก็ได้แต่ผู้ชายที่ว่านั้นเป็นสามีตัวเองมันคงไม่ผิดใช่ไหมนั่งดีๆคนหวังผลประโยชน์ออกคำสั่งเริ่มลงมือสำรวจเรือนร่างของภรรยาที่เพิ่งจดทะเบียนสมรสรวมถึงเพิ่งผ่านพิธีแต่งงานมาภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้ เราเคยเจอกันกี่ครั้งแล้วนะหมายถึงก่อนที่จะจัดงานมั่นคนตัวเล็กย่นคอนี้จนคนตัวโตลอบขำเพราะเขาจงใจพูดใกล้ๆให้เธอออกอาการตายังมองไปที่กระจกเหมือนเดิมเพียงแต่คนที่อยากให้มองดันก้มหน้ามองมือตัวเองอย่างเดียวถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ถึง5 ครั้งมั้งคะนามิดาตอบเสียงตะกุกตะกักแผ่นหลังของเธอสัมผัสถึงกล้ามเนื้อแน่นไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกันแน่ถึงได้พาตัวเองมาแนบชิดขนาดนี้เธอเคยมีแฟนมาก่อนหรือเปล่าถามทำไมคะทำไมจะถามไม่ได้ในเมื่อตอนนี้เธอใช้นามสกุลฉันแล้วถามเผื่อไว้ไม่เคยค่ะไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นเวลาว่างของตัวเองหมดไปกับงานพาร์ทไทม์เสียส่วนใหญ่ไม่อยากนั่งงอมืองอเท้ารอเงินจากคนเป็นพ่อ เพราะเธอก็รู้ว่าท่านไม่ได้เต็มใจให้เท่าไหร่นัก ดีแล้ว เอวของนามิดาค่อนกว่าที่คิด แต่สะโพกกลับหายออกชวนน่ามอง เขาเองก็เพิ่งสังเกตเห็นเอาตอนนี้ อาจเพราะเธอเป็นคนตัวเล็ก แถมยังชอบใส่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่กว่าขนาดตัว นามิดานั่งตัวเก่ง ขนลุกชัน รู้สึกสยิวไปทั้งร่าง เมื่อเหมวิทย์นวดชนิดที่ว่าออกนอกลู่นอกทางมากเกินไป แถมยังเอาหน้ามาใกล้ๆ จนเธอรับรู้ถึงลมหายใจที่กำลังเป่าลดต้นคอ สร้างความปั่นป่วนไปหมด คุณเหม สามีหมาดๆคางรับเสียงอ่อน จะทำอะไรคะ พยายามขยับกายหนี แต่ดูเหมือนเขาจะยิ่งรุกหนักกว่าเดิม นามิดาหน้าร้อนจัด เมื่อมือหนาที่ออกแรงนวดให้เธอเมื่อคู่ย้ายมากอบกุมทรวงอกข้างหน้าแบบเต็มไม้เต็มมือ คืนนี้คืนเข้าหอ ฉันอยากทำพิธีให้มันเสร็จๆไป เสียงทุ้มพร่าดังขึ้นข้างหู พางสูดกลิ่นกายหญิงสาวเต็มจมูก กลิ่นหอมหวานที่ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน ถ้าฉันจะเรียกคืนบ้าง คงไม่เป็นไร อีกอย่างฉันมีสิทธิ์เต็มที่ นามิดากัดปากแน่น ยอมรับว่าใจเต้นแรง ลำพังแค่สบตา ลมหายใจเธอก็สะดุดลงแล้ว มันคงจะดีกว่านี้ หากเขามองเธอเป็นภรรยาจริงๆ แต่คงไม่ใช่ เพราะการที่เธอมาอยู่ตรงนี้ มันคือสถานการณ์บังคับต่างหาก และที่เหมวิทย์กำลังต้องการจนต้องพูดโน้มน้าว บนบีบบังคับ เพราะร่างกายของชายหนุ่มกำลังต้องการปลดปล่อย หญิงสาวตัดสินใจหันกลับไปทั้งตัว ในตาสุกใสจ้องมองคนตัวโต ก่อนจะวางมือทาบบนอกแกร่ง ริมฝีปากบางขยับเล็กน้อย ก่อนจะเปล่งเสียงออกมาไม่ดังมากนัก เธอตัดสินใจแล้ว ที่จริงมันก็คือความต้องการแต่แรกของเธอเหมือนกัน ถ้าคุณต้องการ ฉันก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เพราะมันก็ดีกว่าปล่อยให้คุณไปหาเศษหาเลยข้างนอก ถึงเราจะแต่งงานกันเพราะความจำเป็นบางอย่าง แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นภรรยาของคุณไปแล้ว และฉันคิดว่าชีวิตนี้จะแต่งงานครั้งเดียวพอกำลังบอกทางอ้อมเพื่อปฏิเสธการหย่าในภายภาคหน้าหรือเปล่า เหมวิทย์บอกเสียงก้วหัวเราะ แต่ใจหนึ่งก็ยินดีไม่น้อย เปล่าค่ะ อย่างที่บอกว่าฉันจะไปห้ามอะไรคุณได้ หากถึงวันนั้นจริงๆ ก็ต่างคนต่างไป คุณจะแต่งงานใหม่ก็เรื่องของคุณ แต่ฉันคงไม่ ช่างหัวเรื่องอนาคต เพราะตอนนี้ถึงเวลาเข้าหอแบบจริงๆจังๆเสียที บอกตามตรงว่าที่ณมิดาพูดมานั้น เขาไม่ทันฟังด้วยซ้ำ เพราะไอ้เสื้อนอนตัวบางที่แนบเนื้อจนจินตนาการไปไกลรับ มันดึงดูดเขามากกว่าเสียงหวานๆของเธอเป็นไหนๆ บอกตามตรงว่าเขากำลังกลืนน้ำลายตัวเอง ณมิดามีบางอย่างที่ชวนให้น่าอยู่ใกล้ แต่แน่นอนว่า เขาไม่มีวันพลั้งปากพูดในสิ่งที่คิดออกไปหรอก เพราะถึงอย่างไรของพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของผัวเมีย คนเราล้วนมีความต้องการซึ่งกันและกัน ปลายนิ้วหนาเกี่ยพวงแก้มงาม ขณะเลื่อนใบหน้าเข้าไปใกล้กว่าเดิม ซึ่งหญิงสาวก็ไม่ได้เบือนหน้าหนีไปไหน ยอมรับว่าชอบดวงตากลมโตตรงหน้า ยามที่เธอมองมาคล้ายลุ้นว่าเขากำลังเริ่มเกมบางอย่าง เคยหรือเปล่า ถามเรากับกระซิบ ไม่เคยค่ะ คำตอบของเธอทำให้ชายหนุ่มนึกเอ็นดู ที่จริงเขาพอรู้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่จูบกันแล้ว ยืนช็อกเบิกตากว้างแบบนั้น ไม่บอกก็ต้องรู้ ฉันจะสอนเธอเอง กว่าที่เพิงสวัสดจะจบลง นามิดาไม่รับรู้ด้วยซ้ำว่าเธอเอ่ยปากอ้อนวอนร้องขอสามีทางนิตินัยไปว่าอะไรบ้าง รู้แค่ว่ามันสุขใจสุขกายเหลือเกิน อย่าลืมว่าคุณเหมเขาเป็นแฟนเยน้ำ และนั่นก็คือพี่สาวตัวเอง จำให้ขึ้นใจเยนิด ถึงแกจะแต่งงานกับคุณเหม แต่อย่าลืมว่ามันเป็นสัญญาก็เท่านั้น อีกไม่นานแกก็ต้องหย่า ถ้าเกิดเยน้ำกลับมา ฉันจะยอมให้แกกลับไปอยู่กับยายของแก นึกถึงตรงนี้ขอบตากลับร้อนเผา นามิดาจิกมือตัวเองด้วยความโกรธ โกรธที่เผลอไปนึกถึงเรื่องราวพวกนี้ ทั้งที่ใจบอกว่าไม่ต้องไปสนมัน ก็แค่เด็กที่ถูกพ่อกับแม่ทิ้งแบบไม่ใยดี เธอเติบโตมากับเยทิพย์ซึ่งคนเป็นแม่นำมาทิ้งไว้ น่าขำเหลือเกินที่เธอมีพี่สาวซึ่งเป็นฝาแฝด นรัญญาเติบโตมาอย่างเพียบพร้อม ได้รับความรักและการเอาใจใส่ดูแลทุกอย่าง ในขณะที่เธอค่อนข้างจะลำบากตั้งแต่เด็กๆ เพราะต้องช่วยยายเก็บผักมาขาย ถึงกระนั้นเธอกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเธอมีความสุข มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ชอบที่กลับมาจากโรงเรียนแล้วได้กินกับข้าวฝีมือยาย แม้จะเป็นไข่เจียวกับน้ำพริก เธอก็ว่ามันเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก มีความสุขทุกครั้งที่ยายสั่งให้ออกไปเด็ดผักริมรั้ว เพื่อที่จะได้เอามากิน พร้อมกับไข่เจียว หรือไม่ก็อาจเป็นปลากระป๋อง เมนูหลายๆ อย่างที่เธอทำเป็นมาจนถึงวันนี้ ส่วนใหญ่ได้รับการถ่ายทอดมาจากยายทั้งนั้น เธออยู่กับท่านเพียงสองคน จบจนเข้ามหาวิทยาลัย แต่แล้ววันหนึ่ง ยายกลับเอ่ยปากบอกให้เธอไปอยู่อีกบ้าน บ้านที่ไม่เคยต้อนรับเธอเลย บ้านของพ่อกับพี่สาวที่มีใบหน้าระไมคล้ายกับเธอแทบทุกส่วน ยายบอกว่าอยากให้เธอได้รับการศึกษาที่ดี แต่ยายไม่มีเงินพอที่จะส่งเสียเธอเรียนจนจบ อีกทั้งเงินที่เธอพยายามเก็บหอมรอมริบมาจากการทำงาน คงไม่พอที่จะใช้จ่ายในรั้วมหาวิทยาลัย ครั้นจะสอบชิงทุน หัวสมองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เป็นเพราะแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังทำให้เธอยอมฝืนใจตัวเอง รับปากว่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้น ซึ่งไม่รู้ว่ายายไปคุยหรือตกลงกับบิดาของเธอตอนไหน วันรุ่งขึ้นถึงได้มีรถมาจอดหน้าบ้าน แน่นอนว่าไม่ใช่คนเป็นพ่อแต่เป็นคนขับรถต่างหากนับว่าโชคดีที่เขาไม่ดูถูกเหยียดหยามกันทางสายตาเหมือนคนในครอบครัวของเธอหนำซ้ำยังเอ่ยปากเรียกคุณหนูจนต้องรีบปฏิเสธเพราะรู้ตัวดีว่าหากไปอยู่ที่นั่นเธอคงไม่ได้อยู่ในฐานะลูกสาวของพ่อไม่ได้อยู่ในฐานะน้องสาวของนรัญญาแต่เธอไปอยู่ในฐานะของคนนอกต่างหากตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ชีวิตของเธอแทบไม่เคยว่างแม้ไม่มีใครบอกให้ช่วยทำงานแต่ทว่าสายตากดดันพวกนั้นผลักให้เธอก้มหน้าก้มตาทำต่อไป เพิ่งรู้ว่านอกจากมารดาของเธอแล้วคนเป็นพ่อยังมีภรรยาอีกคนสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ภรรยาคนนั้นมีลูกสาวซึ่งอายุมากกว่าเธอและนรัญญานั่นหมายความว่ามารดาของเธอคือเมียน้อยคิดดูว่าชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ในบ้านหลังนั้นทุกคนต่างดูชิงดีชิงเด่นกันในทุกๆด้านต่อหน้ายิ้มแย้มให้กันแต่ลับหลังช่างน่ากลัวฟาดฟันกันจนแทบไม่เหลือซากอิงดาวคือบุตรสาวของสรารีภรรยาหลวงของบ้านน่าแปลกที่คนเป็นพ่อดูจะรักนรัญญามากกว่าลูกอีกคนส่วนเธอตัดออกไปได้เลยท่านแทบไม่เคยใช้ตาแลสักนิดแม้ว่าเธอกับลูกรักของท่านจะมีหน้าตาเหมือนกันก็ตามได้แต่ถามว่าทำไมแต่ไม่เคยได้คำตอบจนสุดท้ายจึงเลิกตั้งคำถามงี่เง่าพวกนั้นวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆแสนจะทรมานยิ่งกว่าโดนน้ำร้อนลวกเสียอีกเธอสำเร็จการศึกษาอย่างน่าภาคภูมิใจแม้ไม่ใช่มหาวิทยาลัยโด่งดังแต่มันก็ทำให้ยายทิพย์ภูมิใจในตัวหลานคนนี้แน่นอนว่าเธอเองก็ไม่สามารถลืมบุญคุณของบิดาที่ท่านส่งเสียจนเธอเรียนจบท่านมีเงินเดือนให้ทุกเดือนทั้งค่ากินค่าเทอมและค่าจิปาถะถึงกระนั้นก็ใช่ว่าเธอจะนิ่งนอนใจ ยังพยายามหางานทำช่วยลดภาระท่านไปในตัวดูเหมือนแสงสว่างเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาเรื่อยๆเธอจะออกไปทำงานและเก็บเงินแยกไว้เพื่อทดแทนบุญคุณบุพการีแต่เรื่องร้ายๆกลับถมเข้ามาใส่เมื่อยายทิพย์ล้มป่วยหนักจนต้องเข้าห้อง ICU ท่านไม่เคยบอกหรือแสดงอาการให้เธอได้รับรู้จะโทษก็ต้องโทษที่เธอด้วยไม่มีเวลาไปเยี่ยมเยือนไปได้อย่างมากก็แค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งแต่ไปทีไรมักจะได้รอยยิ้มและแววตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเสมอทำไมยายไม่บอกนิดยายต้องหายไวๆนะร้องไห้ทำไมยายยังไม่ตายเสียหน่อยไม่เอายายห้ามพูดแบบนี้นะนิดไม่อยากฟังค่าใช้จ่ายในการรักษานั้นค่อนข้างสูงแล้วคนที่เพิ่งจบปริญญาตรีอย่างเธอจะหางานที่ไหนทำได้ทันสุดท้ายจึงต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากบิดาซึ่งท่านตอบตกลงอย่างง่ายดายจนเธอแปลกใจ แต่ก็รู้สึกอย่างนั้นได้ไม่นานเมื่อบอกว่าจะช่วยแต่มีข้อแม้ซึ่งข้อแม้ของท่านทำให้เธอแข้งขาอ่อนแรงแต่งงานกับเหมวิทย์แทนพี่น้ำเหมวิทย์คือคนรักของนรัญญาพวกเขาคบกันมาถึงเกือบ2 ปีเคยเห็นผู้ชายคนนี้มาที่บ้านครั้งสองครั้งใบหน้าคมคายที่เด่นสง่าจนเธอเผลอแอบมองอยู่นานสองนานแต่ทว่าในตาสีเข้มนั้นกลับดุดันใบหน้านิ่งเรียบไม่มีรอยยิ้มสักนิดหลังจากที่นรัญญาขอร้องให้เธอแต่งงานกับเหมวิทย์แทนตัวเองไม่นานนักพี่สาวของเธอก็ออกจากบ้านไป ไม่รู้ว่าไปไหนและเหมือนจะมีแค่บิดาที่เดือดร้อนใจส่วนคุณสรารีและลูกๆคล้ายจะดีใจเสียมากกว่าเธอไม่รู้เหตุผลของนรัญญาแต่เธอกลับรู้ความจำเป็นที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ของเหมวิทย์ดูเผินๆเขาก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากเหมือนกับเธอแตกต่างกันที่เยทิพย์ป่วยหนักเธอไม่มีเงินมารักษาแต่ย่าของเขาก็ป่วยหนักแถมยังมีเงินรักษาแต่สิ่งที่ท่านต้องการมากกว่านั้นก็คือการได้เห็นหลานชายตัวเองแต่งงานมีครอบครัวตอนนี้เธออยู่ในฐานะภรรยาของเหมวิทย์ไม่ว่าคนเป็นพ่อจะพยายามพูดกองหูแค่ไหนว่าผู้ชายคนนี้คือคนรักของพี่สาวเธอไม่สนใจอีกแล้วในเมื่อท่านไม่เคยเห็นเธอเป็นลูกด้วยซ้ำท่านรักลูกลำเอียงหอบเอาความสุขไปให้ฝาแฝดคนพี่เสียหมดไม่เคยถามว่าเธอชอบหรือไม่ชอบอะไรไม่แม้แต่จะปลายตามองหรือหยิบยื่นสิ่งนั้นมาให้มันคงถึงเวลาแล้วที่เธอจะคว้าความต้องการของตัวเองบ้างและเหมวิทย์ก็คือสิ่งนั้นแม้เธอจะกลายเป็นภรรยาโดยสมบูรณ์แบบทั้งทางนิตินัยและพฤตินัยแล้วก็ตามแต่ความสัมพันธ์ของเธอกับเหมวิทย์ยังคงดำเนินไปอย่างราบเรียบหลังจากเพลิงสวัสดสงบลงต่างคนต่างหลับเป็นตายแต่ตอนนั้นนามิดาก็พอจะรู้ว่าตัวเองถูกลังเข้าไปกอดห่วงสุดท้ายก่อนที่สติจะเลือนหายความรู้สึกเหมือนได้ยินอีกฝ่ายพูดเบาๆฝันดีแต่พอตื่นขึ้นมาทุกอย่างกลายเป็นปกติคล้ายว่าเมื่อคืนเป็นเพียงแค่ความฝันเธอเกือบจะคิดแบบนั้นแล้วถ้าไม่เห็นแววตาที่เหมวิทย์ใช้มองกันเสียก่อนแน่นอนว่าเธอจ้องตอบไม่หลบตาไปไหนกระทั่งเห็นรอยยิ้มแต่งแต้มบนมุมปากอวดเก่งไปเถอะก่อนชายหนุ่มจะออกไปทำงานเขาทิ้งท้ายข้างหูคืนนี้ฉันจะทำให้เธอดิ้นเร้าๆเลยคอยดูคนอะไรกลืนน้ำลายตัวเองคงไม่ใช่แค่ฉันหรอกมั้งอย่าลืมสิว่าตัวเองเคยพูดอะไรไว้บ้างเหมวิทย์แค่นหัวเราะใช้สายตาสำรวจเลือนล่างระหงที่เมื่อคืนเปลือยเปล่าให้เขาเชยชิมทุกตารางนิ้วอีกอย่างฉันก็ต้องใช้สิทธิสามีสักหน่อยจ่ายไปตั้งหลายล้านคุณเหม เธอเองก็ควรบริการดีๆเมื่อคืนน่ะให้ราคา300ยังว่าแพงไปเลยไว้จะมาสอนใหม่ก็แล้วกันปลายนิ้วหนาไล่ไปคางมนอย่างหยอกเย้าแล้วพาตัวเองเดินขึ้นรถโดยที่นมิดายืนมองไปจนรับสายตารถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกจากรั้วบ้านไปแล้วใบหน้างามผุดยิ้มเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนมันไม่ควรเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ยังไม่ทันได้เตรียมใจด้วยซ้ำ ใครจะไปคิดว่าจู่ๆเหมวิทย์กับคำพูดแล้วยกหาเหตุผลขึ้นมาแก้ตัวเพื่อรักษาทิฐิแรกเริ่มมีต่อต้านบ้างแต่คอยหลังกับร่วมมือร่วมใจอย่างเต็มที่ไม่ปฏิเสธว่ามันคือความปรารถนาของเธอเหมือนกันและมันทำให้เธอแสลงใจเล็กน้อยที่เขาดูช่ำชองเหลือเกินไม่อยากคิดด้วยซ้ำว่าผู้หญิงที่เคยอยู่ใต้ร่างของชายหนุ่มหนึ่งในนั้นคงมีนรัญญารวมอยู่ด้วยคุณนิดคะร่างบางสะดุ้งตื่นจากภวังค์เมื่อมีคนมาสะกิดไหล่พอเธอหันกลับไปก็พบว่าคือคุณพยาบาลที่คอยดูแลคุณย่าของเหมวิทย์มีอะไรให้นิดช่วยหรือเปล่าคะคุณเพนคุณท่านเรียกพบนะคะนิดกำลังจะไปหาท่านพอดีเลยค่ะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเพนพักลอบสังเกตอาการภรรยาหมาดๆของเหมวิทย์ที่ชวนคุยไม่หยุดท่าทางธรรมชาติไม่ปรุงแต่งทำให้พยาบาลวัยกลางคนเอ็นเอียงเห็นด้วยกับคุณท่านแต่ว่ามีบางอย่างที่ดูแตกต่างไม่เหมือนครั้งแรกที่มาส่วนเล็กๆข้างบ้านซึ่งอยู่ติดกับห้องพักของคุณนุชรีคือสถานที่ที่ท่านรอเธออยู่นามิดาโค้งศีรษะเล็กน้อยเมื่อหญิงชราหันมาแล้วส่งยิ้มให้อย่างอ่อนโยนและอาจเป็นเพราะสิ่งนี้กระมังเธอถึงไม่มีความประมาทอย่างที่ควรจะเป็นท่านทำให้เธอนึกถึงยายทิพย์มาแล้วเหรอเราคุณท่านมีอะไรให้นิดช่วยหรือเปล่าคะคุณย่ายังจะมาเรียกคุณธงคุณท่านแบบนี้นุชรียิ่งมั่นใจบวกกับหลักฐานอะไรหลายๆอย่างไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุอะไรแต่คนแก่อย่างเธอค่อนข้างพอใจในเมื่อเหมวิทย์ตัดสินใจแล้วเธอจะไม่คัดค้านอีกอย่างค่อนข้างถูกชะตากับแม่หนูคนนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ